ตัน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 
เร็วเร็ว
สวัสดีครับ Alice on Tour อี พี ที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้ในรอบสิบ
โอ้
ปีโอ้ยไม่ใช่
โหหัวทิ่ม
หัวทิ่ม
หัวทิ่ม
อันนี้เสนอตอน Alice in the Bonanza Exotic Zoo หัวทิ่มเลย
หัว หัวทิ่ม
มาดูมาดูกันที่ว่าไดโนเสาร์เบบีแล้วมันชี้หมอยโตยแค่ไหน
อันนี้ไม่มี
ไม่มี
อันนี้มีแต่
อันนี้ฟัก อันนี้ฟักออกมาแล้ว
บ้านเปล่า
ฟักออกมาแล้วใช่ไหมคะ
นี่มีแต่บ้านเปล่า
ดูตัวนี้สิ
อลิสเข้าไปฟักไข่ได้ไหมตรงนั้น
อุ้ยดูตัวนี้สิ
ไม่ได้
ตัวนี้ยิ้ม ตัวนี้ยิ้ม
มันแคบเกิน
ตัวนี้ยิ้ม ตัวนี้เขายิ้มไหม <laughs> แล้วตัวตัวนี้ ตัวนี้ตลกนะ ตัวนี้หัวทิ่ม
หัวทิ่มอ่อนไม่ได้เลย
เห็นแต่หาง
หัวทิ่มอ่อนไม่ได้
อลิสเห็นไทรเซราทอสไหม นู่นนู่น เดินไปดูแป๊บ
โอ้
มันตัวใหญ่เกินไปเนาะ
ตัวนี้ก็หงายหลังเลยเนี่ยลุง ตัวนี้หงายท้อง หงาย หงายท้องลุกไม่ได้
อะไร
อ๋อ น่าจะผลไม้ที่เขากินนะลูก แต่เขาหงายท้องนะ เขาลุกไม่ได้เลย เขาลุกไม่ไหว
ผลไม้อยู่ในช้อน นี้เหรอ
ใช
มีไข่ด้วยเหรอ
่ ลุกไม่ไหวเลย
ไม่เหมือนเมาอ้วนเลยอ่ะดูสิมันหล่น มาเนี่ย
คือมะม่วงน้อยเหรอ ไม่น่าใช่ อ๋อ ให้อาหารด้วย โอเค เดี๋ยวเขามีแรงแล้วเขาลุกคงลุกขึ้นนะลูก
ทำไม
โห
ยังไม่กินล่ะ
แรป เอ้ย ไม่ใช่แรปเตอร์
นอน
ตัวนี้ต้องทีเล็ก
ทำไมไม่หิวอ่ะ ยังมาว่าอะไรอ่ะนอน
น้องยัง ดูว่าน้องยังไม่หิวเหรอ น้องยังไม่หิว
อ้าวจริง
คุณแม่ไปหลบอยู่ใต้ท้องไดโนเสาร์ลูก เห็นคุณแม่ไหม
ในพ่อตัวนี้คือตัวนี้หิวหรือเปล่า
ป้อนตัวนี้ด้วยเหรอ
ตัวนี้ก็ไม่หิว
ตัวนี้ก็ไม่หิว
ไม่ก็มีหิวไม่เอ่ย
เดี๋ยวฟักออกมา ปุ๊บ เริ่มลาวแล้ว
ไม่ได้ มันแข็งเกินไข่มันแข็งเกิน
เราไปดูฟอสซิลกัน นะ
แข็งเกินน้อยก็มันจะเปิดเปิดอันนี้อ่อนมา
ไปดูซากกระดูกฟอสซิลกัน
น้อยกำลังจะเปิดอ่อนมา เล่นใช้มาม้วนคอแล้ว
ก๊อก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 มีใครอยู่ไหม
จะไม่ มีลูก ลูกน้อยบีบี เงินไป
ไปดูซากกระดูกฟอสซิลกัน
ไปก้ากระดูก เที่ยว โอ้โห เริ่มน่ากลัวขึ้นแหละ
<laughs> เริ่มน่ากลัว
ไปดูลูกดีกว่า
เริ่มน่ากลัวแล้วเหรอ เริ่มไม่น่ารักเหมือนชิมหมวยโตยแล้วอะ
ไงพอ งั้นอันนี้ สีเขียว
แค่น้อย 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 หักอะ แค่น้อย
ตรงนี้ไม่ตรงนี้ ตรงนี้ล่ะ
อ่ะ เดี๋ยวสถานีต่อไปเราไปดูข้างในกัน
ตัวนี้ก็ไม่หิว
ตัวนี้เขาหงายท้องเหรอ
ใช่เพราะว่า
สำหรับสถานีนี้ เราจะไปพบกับ หรือว่าจะไปพับกบ เฮ้ย My Little Pony ของอลิส
ตัวเล็ก
<laughs> เดินมาหาอลิสแล้ว
เดี๋ยวไปแลกอาหารให้รอแป๊บ
ไป
เออ
เล็ก ไอ้เราแป๊บ
อ่า
เล่นอาหารให้เราแป๊บ
รอแป๊บนะ เดี๋ยวได้กินนะ
ชื่ออะไรเขาชื่ออะไรถามชื่อเขาชื่ออลิส
ชื่ออะไร
ส่วนตัวนี้ให้อะไร
ชื่ออะไรคะ ให้แครอทได้ด้วยนะคะ
ชื่ออะไรชื่ออะไร
ชื่ออะไรคะ
ชื่ออะไร
ว้าย
ชื่ออะไร
อะไรแพ้
เอาไป
อ่ะให้ที่ปากเขาสิลูก
ไป
ให้ที่ปากเขา
ไปอ่ะ ไป กัดกินนั่นเลย
สุดยอด
ยอด
เก่งมาก
ให้อีกไหม
กินมากลูกกินมาก กิน กินคำใหญ่เลย
อ่ะให้ อีกไหม
เอาไป
ให้เขาเคี้ยวก่อนเขาเคี้ยวไม่เสร็จ
อ่ะ ให้เขาเคี้ยวก่อน
อ๋อเนี่ย
เงียบเงียบเงียบ
น้ำลายกระเด็น
เงียบเงียบอุ้ยอร่อย
อ่า
อร่อยมากเลย
ขอบคุณพี่อลิสมากเลยครับ
เยี่ยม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 
เงียบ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  ดูอะไรต่อดีเรา
กินอิ่มไหม
กินอิ่มไหมครับ <laughs> พี่อลิสถาม อิ่มครับเดินต่อ
ที่เขาตัดผมหน้าม้า
ไม่กินโอ้โห
เขาตัดผมหน้าม้าด้วยนะอลิสดูดิ
พี่ก็ไม่เหมือนกัน
หน้าม้า
พี่ก็เหมือน
ตัดผมหน้าม้าด้วย
แต่ผมหน้าม้า
กัน
เขาตัดผมหน้าม้าด้วยค่ะ
พี่ก็เหมือนกัน
พี่ก็เหมือนกัน
พี่ก็เหมือนกันเนาะ
อ่า ไป ต่อไป
ไปอ่ะ
ไม่ปล่อย ไม่ปล่อยคือ
ใช่ไหม
ตามมาเลย ก็ตามมาเลย ตามมาเลย
ติดใจพี่อลิส
ผมหน้าม้า
ผมหน้ามา เคี้ยว เคี้ยวแครอท อร่อยเป็นผลไม้สามารถทำให้
ดูจระเข้ไหม ดูจระเข้กับหมามาปะ
มีจระเข้ปะ แล้วจะมาตามพี่
<laughs> อยากได้แครอท
อ่ะ
สถานีนี้ก็คือ
น่ากลัวน่ากลัว
จระเข้เผือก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 
ทางนี้
อุ้ยเห็นชัดเจน นี่ไง
กินยากเหรอ มันจะไปกิน
อืมเขา
อ๋อกินผัก
นิ่งเลย
กินผักจะได้แข็งแรงจะได้
เขานิ่งมากๆเลย เขาคือเพชฌฆาตแห่งลุ่มน้ำไนล์
ที่นอน หนูอยากที่นอนนอนจริง
อ้าวนี่ยังตามพี่อลิสมาอยู่เลย
ผมหน้ามาเหมือนพี่เลย แต่ผม มาอยู่
เอาให้เอาให้น้อง
นี่ค่ะไปไป โอ้โห
เขาเป็นสัตว์เลี้ยงของอลิสไปแล้วแหละเขาเดินตาม
ดามเหรอ เพราะว่า
โอ้ยโอ้ย
ไม่น้อง ไปเตือนตามเลย ครูไป อันนี้เลย
สถานีต่อไป
เหมือนเขาจะดุดุ
ปิ้ง เขาก็คือม้า
ทางนี้มีกวางค่ะลูก
กวางกวาง มีหมูใหญ่ดู หมู
เฮ้ย
กวาง
เฮ้ย อันนี้กวาง
กวางหมู หมูตัวเล็กๆหมู
อ๋อ เขาเป็นกวางญี่ปุ่นนะหม่าม้า Japanese Deer
หมู มีน้อย
แต่เหมือนอลิจะเรียกร้อง
ทำไมหยุด
และโฟกัสมาที่เจ้าหม
ตัวอะไรป้า
ูสีชมพู น่ารักไหม
ข้างคน
หมูน้อย
เรียกอะไรนะ
พิกกี้
เรียกอะไร
เขาชื่อพิกกี้
ไม่ได้
หมูน้อย
เรียกเธอหลุดสิ
เข้าไปได้ไหมอ่ะ
หมูน้อย
หมูน้อย
ไม่น่าได้
ยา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 
เข้าไปก็โดนลุมสิ <laughs> ดูเขาจะหิวข้าวกันทุกตัวเลย
ยายา ข้าวเหรอ มี
ลิศเข้าไปไหมแม่อุ้มเข้าไป
มี
แม่ว่ามันน่าจะแบบ ดูแบบ
ให้เขาลุมได้เหรอ
ไม่มีฟันอ่ะ
อลิก็คงไม่ให้ลุมหรอก เขาจะมาลุมขออาหารไง
อลิศเข้าไปไหมแม่อุ้มเข้าไปมีแต่ตัวเล็กๆไม่น่าเป็นไร
ไม่เป็นไรเหรอ
เออเอาเอาเข้าไปไหมเข้าไปไหมแม่อุ้ม
เขาล็อกไว้มามา
ได้
เห็นไหม
ใช่แต่มันลอยไปเยอะ
แปลว่าไม่ให้เข้า
ล็อกก็อยากเข้าอ่ะ
<laughs>
เก็บดีไหม
จับได้ จับหัว จับจมูกเหรอ
ทำอะไรยา ยานะ เจ้าตัวเล็กยานะ เจ้าตัวเล็กไม่ใช่หรอก เจ้าตัวเล็กนี่มันของเรานี่ ไม่ให้หรอกอืมคุณลุง เริ่มเลย
อ๋อเขาก็ไม่มีโชว์สัตว์ใช่ไหม
อืมเป็นสวนสัตว์ขนาดเล็ก
อืม
โหน่ารักจริง
แต่อากาศเย็นดีนะครับท่านผู้ชม บรรยากาศก็ไม่ร้อนเหมาะแก่การเดินชมสัตว์
โอเคงั้นรออยู่ตรงนี้นะ
เข้าใจไหม เราอยู่ตรงนี้นะ
พูด รออยู่ตรงนี้นะตรง พี่มาพี่จะไป เก็บบรรยากาศที่นอน นอน พวกนี้ดู ยังไม่รู้ ว่าพี่
ซึ่งวันนี้เราก็มากันทั้งหมดสามคนนะครับ
พี่รับน้อย เฮ้ยเฮ้ย
ก็มีป๊าป๊าป๊อก
นั่นใครเหรอ
และมาม่าไซ
ใครเหรอ
มาม่าไซ
ใครเนี่ย
แล้วก็อลิส อลิส
ๆเขาอยู่ตรงนั้นน่ะ
ไหน
อุรังอุตัง
ใครอยู่ตรงนั้น เราไปดูกัน
เขาอยู่ในบ้านน่ะ อันนี้มองเห็นไหมเขาอยู่ในบ้านเขาอยู่สูงๆอ่ะเห็นอยู่
ระวังสัตว์ดุ ห้ามยื่นมือเข้าไปในกรงเด็ดขาด อู้ ไม่เห็นเลย เขาอยู่ในหน้าต่างนู่นนะ
งั้นไป
นี่ไง
หาน้องดีกว่าไหมน้องที่ดีแล้ว
นี่ไง
น้องหมูอะเหรอ
เจออยู่แวบๆ
เดี๋ยวค่อยกลับมาดูเราไปทางนู้นก่อน เราอ้อมไปดูนกนี่เนี่ยนกกับชะนีอยู่ที่ นกอะไรอยู่
นวดลาย
แล้วคนนั้นใครอ่ะ มีเขาอ่ะ
เฮ้ย เหมือนใน สัตว์ในตำนาน
อัน นี่ไงวะ
อันนั้นแหม
ทอทหารเนี่ย
ทอเรโต้
เซนทอ
อ๋อ
เซนทออันนี้เห็นเซนทอไหม เขามาใหม่เนี่ยเขายังไม่มีป้ายเลยเนี่ย
งั้นไป หาน้องดีกว่าไหมน้องหมูจะได้
ค่อย ค่อยกลับมาหาหมูเราไปดูสิงโตกัน
ต่อไปไป โด
สถานีต่อไปเราจะไปตามล่าหาเสือและสิงโตกันนะครับท่านผู้ชม จะเป็นสถานีนักล่าว้าว เหมือนกับหมวกของเขา คือหมวกเสือ และแล้วเราก็เจอ เสือพม่านะครับ
มาแม่อุ้มดู
ทามทามภูมาเอาไม่แก้ด้วย
เพียงเพียง ดีมาก
แถมแถม
ขอบคุณมากครับลูก ลูกแก้ให้ นี่ครับเสือภูมาครับท่านผู้ชม
เดียว เหงาไหมเนี่ยอยู่ตัวเดียว
เสือภูมาโอ้โห หน่วยก้านเขาดี ดูกล้ามของเขาสิ
ไปกินได้
แต่มัน
ดูอุ้งเท้าของเขาสิ
ไม่ดูไม่ปลอดภัยเลยนะเพราะว่ามันตัวใหญ่
ลูกบอกดูไม่ปลอดภัยเลย
ดูไม่ปลอดภัยหรอก
แบบลูกก็ได้ ก็เล่นได้ อ่ะต่อไปนี่ อะไรเนี่ย โอ้ไดโนเสาร์โอ้ my god
โอ้ my god
เข้าไปได้ไหมอ่ะ
ได้
ว่ามันเงียบ ว่ามัน
พี่ฤทธิ์ก็จะพาน้องเดินชมสัตว์ให้ทั่วสวนสัตว์โบนันซ่าเลยนะครับวันนี้
เข้าทางนู้นเข้าทางนี้
ฉันจะตามฉันจะตาม
นี่ เราจะไปไหนกันครับ
ให้เข้าบ้านไดโนเสาร์เลย
โอ้ เข้าปากไดโนเสาร์
ไม่ได้ โอ้ปลาสะอาด
แปรงฟันไหม
เข้าไปดูที ว่ามีอะไรบ้าง
ก็เข้าไปในปากไดโนเสาร์แล้ว อ๋อ ไม่มีอะไรนะครับ
น้องน้องปีนเล่นเฉยๆค่ะ อ่ะกลับมาลูกกลับมา
โอ้ไม่ได้ที่มันรับขู่เอง ให้ขึ้นไป
ลูกบอกน่าจะมีทางลับโผล่ออกมา
ทีนึง
อ๋อ ไม่มีครับ กลับ
โอ้
กลับออกไป
นี่จ้ะ แบบนี้จบ เว้ยฟันแหลม โอ้ นี่อะไร
ขาอ่อน
ไปก่อน ว้านี่อะไร อายักษ์
แพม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 
เริ่ม
กิ้งก่ายักษ์
กิ้งก่ายักษ์
ตัวใหญ่มาก
มันเป็นรูปปั้นบนเหรอ
ตัวใหญ่มากๆ
ไม่ใช่รูปปั้นเป็น
แล้วอันนี้อันนี้ใช่รูปปั้นหรือเปล่า
ใช่ไหม
เต่า
เต่าเต่าน้อย
เขามีไฟส่องด้วย
กับเต่าใหญ่
แสดงว่ามันที่หนาวหรือเปล่า
อาจจะใช่
ยังไม่มีเลย อันนี้ก็ไม่มีเลยอะไร
อันนี้มีตัวอะไรไม่รู้เห็นแต่หาง
เออ ใช่ลิมเมอร์หรือเปล่า
เฮ้ย ออกมาแล้ว
เอ้ย อะไร
หนูซิง
หนู
ใช่หนูซิงไหม
อันนี้อะไรอ่ะ นี่อะไรอ่ะ
ไม่เห็นมีเลย
หนูซิง
ไหน
งูหรือเปล่าที่แบบนี้
นี่อะไร
เขาชื่อเดกูป๊าป๊า แต่มันไม่มีอ่ะหนูเขาเขาแอบอยู่หนูเดกู
นี่อะไร
อ๋อ หนูเดกูนะครับท่านผู้ชม ไม่ใช่หนูซิง
พี่ตาพี่ตา
สถานีต่อไป
รออะไรที่นี่เบิร์ดนะ
นก แก้ว นกแก
ตาม้หนูเลย
ว
ตามแล้ว เขาร้อนเหรอ
โอเค
ทำแครอทมีหน้าเป็นสัญลักษณ์หนูมา
อะไรครับ อ้าว
อยากขี้
มันจะเอาอะไรอ่ะ นี่มาตรงนี้ มาตรงมือนี่
นี่มาต้นนี้เหรอ
เอ้ย อย่าขี้ใส่หัวนะ
เที่ยว อย่าอยู่ในหัวนะอ่อนมานี่
<laughs> ท่านผู้ชม เรา เราโดน นก
อะไรเนี่ย
อยู่บนหัว
โอ้ยป๊าป๊าขโมยกิฟต์ เขาขโมยกิฟต์คุณแม่
ไปเลยเหรอ กิฟหายไปเลยเหรอ
ยังยังเอาทันนะ
นี่เขาเชื่องขนาดนี้เลยเหรอ
อลิส อลิสลองดูไหม แล้วแบมือเหมือนคุณแม่
เขากำลังจะทำลายทรงผมป๊าป๊านะ เอ๊ะ เขาจะ เขาจะงาบมืออ่ะ
ป๊าป๊าเขามาแล้ว
ทำลาย
ช่างเป็นประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยม
อลิสดูเขาแกะเขาแกะได้ด้วยนะเขาแกะกินเองอ่ะ
โห เก่งจังเลย
อืม
อุ้ย แกเก่งกว่าเราอีก
ใช่
เนี่ยเป็นมันเล็บ เล็บฉันตะวันเล็บแกะ แกะ
เขาแกะเก่งกว่าเราอีกอะลูก
นี่ที่หนูเคยกินเมล็ดทานตะวัน
ใช่ แต่เขาแกะเก่งมากเลย
เคยจำหน่อย
จับได้ลูกลูบหัว
อืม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 
ลูบ
ตัวก็ได้
ลูบ ลูบตัวก็ได้
อืมอืม
ลูบหัวเขาระแวง
อ่ะอ่ะอุ้ย
นี่ลูบตัว
เว้ย
เขาบอกว่ากินอยู่นะ
อ๋อกินอยู่อย่าเพิ่งชวนนะ
<laughs> มันเลยชอบ
อยากให้มันเกาะหัวอลิสบ้างอ่ะมันกลัวสิงโตหรือเปล่ามันเลยไม่เกาะ
น่าจะใช่
อืม
กินอยู่นะ เขาบอก
อืม
อืม
อืมอืม
อี พี นี้เรายังไม่ทันเจอสิงโตเลยนะครับ แต่ว่า เราก็จะหยุดการบันทึกก่อน เพราะว่าเรายังหาสิงโตไม่เจอ ไปต่อ อี พี ถัดไปนะครับ